อ่า
เฮ็ดหยัง
เฮ้ยหั่นมะเขือใส่อ่อมหมู
โอ้ สิ สิอ่อมหมูว่าติ
อ่อมหมู
อืม
อ่อมหมูป่า
<laughs> มีหยังแหน่ ใส่หยังแหน่
มีมะเขือ
อืม
แล้วก็ตะไคร้ข่าหั่นลงไปแตงกวาก็มี
อืม ในหม้อนี่ <coughs> ใส่หยังแหน่พ่อ
ในหม้อ
อืม
ในหม้อก็ใส่เนื้อหมูแล้วก็ตะไคร้ข่าใบมะกรูด
อืม คั่ว คั่วโดนอยู่บ่นี่
แจ่ว พริกสดตำละเอียดคั่วให้กรอบ
อืม คั่วให้เข้าเนื้อติ
ให้เข้าเนื้อ
อ่ะ เฮ็ดแนวกินไปนำ เล่าประวัติไปนำบัดนี้
ไม่บ่ได้แล้วเขาวิชาวันเราบ่ได้
<laughs>
มันมันจะ
เจอ เจอกันกับยายวันเพ็ญ
คิดบ่ออกคิดบ่ออก
ปีปีเท่าใด
ปีสองพันห้าร้อย
อืม
เออ
สองพันห้าร้อย
เออทวนทวน
ถ้วนถ้วนหกสิบสี่ปีตัวนี้
เออ
อืม ไปพบรักกันจั่งใดบัด
พบรักกันอยู่บ้านแกเอง
โอ้ เอ้า เจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่หั้น
อ้าวก็แกเป็นช่างเย็บผ้า
อืม
แกก็เลยให้ช่วยเย็บ
โอ้
เออ
ไปจีบติ
เออก็เลยจับผ้าคนละเออคนละข้างคนละอะไร
อืม เออ โอ้
ถุยกันไปถุยกันมาก็
นั่น
อย่างว่าแล้วเนาะ
อืม
น้ำได้เนื้อเสือได้กลิ่นเนาะก็อย่างว่าแหละ
<laughs> ปึ๋งเลยติ ปึ๋งปั๋งเลยติ
ปึงปังเลยเนาะ
โอ้ ปิ๊ง
เออ
ปิ๊งเลย
ปิ้งแล้ว
อืม
บาทนี้
จัก จักปีบัดนี้
บาทน้อยประมาณ
จัง จัง
ประมาณครึ่งปีเท่านั้นเองเออดูใจกัน
ครึ่งปี อืม
ครึ่งปีเออแกก็ตกลงว่าเอาได้เหมือนกัน
อืม